หาหว่านแหปลาไปกินแลงพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศ โอ้ย ปล่อยประตูเดียว เขื่อนราษีจะมีอยู่ 7 ประตู 1 2 3 4 5 6 7 ปล่อย 2 ประตูพี่น้อง โอ้ย เขาเจ้าใส่นี่ไว้ ใส่อันดักปลาไว้ เอิ้นอิหยังวะนั่นวะ ดักปลา บรรยากาศเขื่อนราษี วันที่ 2 มกรา 69 คนยังฉลองปีใหม่อยู่ บ่ทันมาหาปลา ปกติวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่ ถ้ามื้อเสาร์อาทิตย์นี่คนสิมาหาปลาหลาย เขาเจ้าสิได้ปลาหลาย เขื่อนราษี เหมือนเขาเจ้ากำลังออกไปหาปลากัน อันนั้นก็ยอใหญ่ ยอใหญ่ ว่าซั่น ยอใหญ่ ได้ส่ำนี้นะครับ ทางโครงการเขาอนุญาตให้ใช้อุปกรณ์ส่ำนี้ กับแห กับมอง กับเบ็ด ไปแล้วครับบัดนี้ ไปหว่านแห หว่านแหน้ำไหลๆ ทางพู้น
ไม่ตายเลยนี่
ปลาหยังครับเนี่ย
ปลากดคัง
กดคัง ปลาคัง โอ้ย ใหญ่แท้ จักโลครับเนี่ย
8 โลครับ
หาอยู่
โอ้ 8 โล เกือบ 10 โล
โอ้
นี่แล้วถืกเบ็ด
ปลาปืนครับ
อันนี้ก็เบ็ดคือกันบ่ครับเนี่ย
แม่น มันสิเบ็ดเบิดนะครับ
ปลาตองกายบ่ครับเนี่ย
แม่น ปลาตองกาย
จักโลครับเนี่ย
ตัวละโลกว่าๆ ตัวนี้ 2
พี่โอลาเป็น
คือบ่เคยเห็นปลาแบบนี้
ปลาโจก
ตัวนี้ปลาหยัง
ปลาปึง
ปลาปึง โอ้ย
นี่ปลากายครับ ตัวนี้ก็ไปลาบได้ครับ นี่บ่มีหยัง ปลาโจกน้อยลูก
แล้วตัวนี้ลาบ
สดๆ เลย
นี่นกเขานี่ก็ไปลาบแซ่บครับ ผมมักเนื้อหลายครับ
อันนี้ปลาหยังครับเนี่ย
ปลานางครับ
ปลานาง โอ้ย ปลาเนื้ออ่อน ปลานาง
เอาบ่
โอ้ย ปลาซิวใหญ่ ซิว โด ปลาชะโดใหญ่มี
ชะโด ชะโดปลาซิว
เอาไปเฮ็ดแจ่วฮ้อน
ก็ตระกูลเดียวกันนั่นแหละ
สดๆ เลยนี่
สดๆ เลย